ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ ข้างนอกก็บอกเลยว่า ตม.ไม่ถามอะไรเลยสักคำเดียวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ Terminal 3นะคะ Singapore Airlines จะลงที่ Terminal 3ตม.ก็ไม่ได้ถามอะไรเลยนะคะ คือ Terminal 3ก็จะมีตม.ของตัวเองที่ Terminal 3เลยคนไม่เยอะเลยไม่มีคนเลยนะคะตม.ก็ไม่โดนถามอะไรเลย เพราะว่าเราลง ICA มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนๆมีเพื่อนๆรีวิวว่าที่จะโดนถามกันเยอะๆก็จะอยู่กันที่ Terminal 1นะคะ Terminal 1จะโดนถามกันเยอะค่อนข้างเยอะเลยคำถามส่วนใหญ่ก็เท่าที่ เพื่อนๆรีวิวกันนะคะ ก็จะเป็นแบบมาทำอะไรมากี่วันมากี่คนกลับวันไหน ก็เป็นคำถามแบบ basic basic นะคะ โดยส่วนตัวก็มาสิงคโปร์ก็4รอบ5รอบแล้วน่ารอบนี้รอบที่6แล้ว ก็เคยติดตม.ด้วยนะ แต่ว่าติดตรงด่านวูดแลนด์นะคะ ด่านวูดแลนด์ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าที่วูดแลนด์นั้นเป็นยังไง นะคะ ด่านวูดแลนด์ก็คือด่านที่เป็นติดกับรัฐยะโฮบารูของฝั่งมาเลเซีย ก็คือข้ามจากฝั่งมาเลเซียเข้ามา ถ้าจะมาสิงคโปร์ต้องผ่านตรงนี้ผ่านด่านวูดแลนด์ก็จะแบ่งเป็น2ด่านย่อยๆ ก็คือ ด่านรถไฟกับด่านรถยนต์นะคะเขาบอกวูดแลนด์เนี่ยเคี่ยวมากก็เคี่ยวจริงๆ เคยเข้ามาแล้วทั้ง2ด่านทั้งด่านรถยนต์ แล้วก็ ด่านรถไฟนะคะ แต่ที่โดนติดตม.คือโดนด่านรถไฟ คือเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า เขาถามอะไรมาประโยคนึงไม่รู้ คือแล้วเราฟังไม่รู้เรื่อง เขาก็เลยเชิญเข้าห้องเย็นแค่นั้นเอง แต่จริงๆพอเข้าห้องเย็นแล้วอ่ะ เขาก็ถามแบบเบสิกนะคะว่า มาทำอะไร มากี่วัน มีเงินมาเท่าไหร่ เงินไทยเท่าไหร่ เงินสิงคโปร์เท่าไหร่ นะคะ เราถามได้ตอบได้อะถามได้ตอบได้ เขาก็ ไม่ได้ แบบเขาก็ดูออกนะว่าใครจะหนีหรือไม่หนี ประมาณนี้นะคะ แล้วที่พีคไปกว่านั้นตอนจะออกเขาก็ออกมาส่ง แล้วเขาก็บอกว่าเขาพูดเป็นภาษาไทยเลยบอกว่า มาแล้วกลับด้วยนะเขาก็บอก ไอเราก็เลยบอกไปว่ากลับสิจะอยู่ทำไมล่ะพูดเป็นภาษาไทยเขาก็หัวเราะด้วยกัน ก็จริงๆก็ไม่มีอะไร แต่ว่า เข้าทางด่านรถยนต์เขาก็จะถามนะขอดูเอกสารว่าขอดู booking โรงแรม ขอดูตั๋วไปกลับนะคะ ตรงด่าน รถยนต์พอดีเข้าด่านรถยนต์แล้วจะบินกลับไหมคะก็เขาขอดูเอกสาร flight ขากลับด้วย สิงคโปร์ก็ยังคงเป็นสนามบินที่ ดีมากๆอยู่รู้สึกปีนี้น่าจะหล่นลงมาเป็นอันดับ3นะคะ นี่มาคนเดียวด้วยไม่ต้องกลัวยิ่งแบบใครอยากจะมาเที่ยวสิงคโปร์มาคนเดียวมาเลยนะคะ มาเลยไม่ต้องกลัวในเรื่องของตม.นะคะ อย่างเนี้ยมาเมื่อกี้เลย Terminal 3ไม่คนไม่เยอะแล้วก็ไม่ถามอะไรเลยให้ ถ่ายรูปแล้วก็สแกนนิ้วโป้งได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามทริป Singapore ในคลิปอื่นๆด้วยนะคะ อาจจะพูดไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงก็ขออภัยด้วย แต่ว่าอยากเป็น guideline ให้กับทุกคนได้ออกมาเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ นี่ก็เนี่ยใครจะเข้าเมืองเข้าอะไรก็ดูตามป้ายเลย ไม่ต้องกลัวที่นี่คือ เดินทางสะดวกเข้าเมืองก็เข้ารถ MRT ได้เลยเดี๋ยวจะไปขึ้น MRT นะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ